แต่คำว่าชั่วว่าเลวไปทุกคนก็เป็นไปไม่ได้ จะชั่วหรือดีเนี่ยมันอยู่ที่ตัวของตัวเองต้องพิจารณาดูตัวเอง ตัวเราทำดีหรือหรือทำชั่วตัวเองเรารู้ก่อนคนอื่น ตัวเองของตัวเองเนี่ยรู้ดีกว่าคนอื่นว่าเราทำดีหรือทำชั่ว ไอ้เขาจะว่าดีก็จะไปดีใจ
อืม
เขายกย่องสรรเสริญเยินยอนะก็อย่าไปดีใจ
อ่า
เขาว่าเราชั่วก็อย่าไปเสียใจดีหรือชั่วอยู่ที่ตัวของตัวเอง เข้าใจอย่าง
เนี่ยครับทำยังไงจะให้คนได้ฟังท่าน ท่านเทศอย่างเงี้ยบ่อยๆจะได้ ได้ประโยชน์อย่างลึกซึ้งจากท่านเลย
คน ที่เขาว่าดียกย่องสรรเสริญเยินยอเรา บางทีเขาอยากมา อยากมาขอของเรา อยากมายืมเงินเรา อยากมาขอเงินเราเขาก็ว่าเราดี มันเป็นอย่างนี้
เริ่มมีการวิจารณ์ว่าอาจจะเสื่อมลงเพราะว่า มีการทำธุรกิจค้าขายกันเยอะ
ศาสนาน่ะไม่เสื่อมเนี่ยเพียงแต่คนน่ะเสื่อมจากศีลธรรม
ครับ
ศาสนาอยู่คงที่ แต่คนน่ะมันทำใจมันเสื่อมใจมันสาม
อืม
ศาสนาน่ะอยู่คงทนถาวร
แล้วแล้วสังคมบ้านเมืองนะครับเป็นยังไงครับผู้คนจิตใจคนเราทุกวันนี้
โอ้จิตใจ คนทุกวันนี้ใกล้คนโบราณ คนเก่าคนแก่มันก็ ไปคนละแบบเฮ้ย มันเป็นในแบบที่ว่า อรติโลกนาสิกา ความริษยา ทำให้โลกชิบหาย เห็นใครได้ดีไม่ได้ ต้องรีบอิจฉาตาร้อนกัน ตลอดกาลตลอดเวลา เห็นข้าเห็นคนหนึ่งคนใดตั้งด่านอยู่ใกล้กัน ขายของเหมือนกันเขาขายได้ดีกว่าเรา ก็ต้องอิจฉาตาร้อนเขา มันมีแต่บทอิจฉาตาร้อนกันตลอดกาลตลอดเวลา เป็นอย่างนี้เลยนายเอ้ย พระองค์ว่าไว้ไม่ผิดเลย อรติโลกนาธิกา ความริษยาทำให้โลกชิบหาย เห็นใครได้ดีไม่ว่าพวกข้าราชการเหมือนกันไม่ว่าพวกไหนแหละ ทุกอย่างเลยทีเดียว เห็นใครได้ดีไม่ได้มีแต่อิจฉาตาร้อนกันตลอดกาลตลอดเวลา
ตอนนี้หลวงพ่อมีบารมีอย่างมาก สมที่ท่านหลวงพ่อได้คิดว่าจะจะมีตั้งแต่ตอนเริ่มบวชใหม่ๆเนี่ยนะครับหลวงพ่ออยากจะทำอะไรให้กับ ประชาชนชาวบ้านบ้านเมืองมากที่สุด
ไอ้ทำมีบารมีนี่ไม่ใช่จะมามีเอาเดี๋ยวนี้นะ ไม่ใช่มีมาเดี๋ยวนี้ มันมีมาแต่ในอดีตชาติ เคยได้สร้างได้ทำเคยได้ให้ทาน เคยได้ทำสร้างบารมีมาพอแล้วบารมีอันเก่าเลยตามตัดตามสนอง ไม่ว่าจะทำบุญ ไม่ว่าจะทำบาป ทำบาปทำกรรมสร้างเวรสร้างกรรมอะไร มากๆนี่ก็ กรรมมันก็ตามไปเอง กรรมก็นำไปเองทำบุญก็บุญชักนำไปเอง ทำไม่บุญเอาไว้ ตัวบุญก็จะตามประคับประคองไปในเมื่อเวลาเราดับจิต หมดลมหายใจเข้าออก สมมติว่าเรามีคนอยู่สองคน ว่าเราจะเชื่อคนไหนมาก จะเชื่อตัวบุญหรือเชื่อตัวบาป มีของอะไรของดีๆงามๆมีเข้าของเงินทอง ของที่รักสุดที่จะรัก เพื่อนฝูงลูกเมีย เงินทอง เมื่อเวลาเรามรณะลงไปแล้ว เพื่อนฝูงหมู่พวก ที่รักสนิทกันจริงๆหรือลูกเมียอย่างนี้ เขาก็ตามไปส่งได้แค่เมรุเท่านั้น ไอ้จะไปสู่ทุคติหรือสุคตินั่นตัวของตัวเองไปเอง ตัวบุญจะนำไป ถ้าเราทำชั่วช้าสารเลว ไม่มีศีลมีธรรมอะไรก็ตัวบาปจะตามประคับประคองไป ก็มีแค่นี้ กูก็ไม่รู้มากอะไรดอกในเรื่องทางศาสนา กูก็รู้ว่าแต่ บุญน่ะมีจริง บาปมีจริง กูก็ถือ